อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับมอสคราฟนะครับหอกเงียบสงัดนะครับบทบาทนักแม่นปืนนะครับพิเศษดัน damage ระเบิดนะครับซึ่งมอสคราฟเนี่ย การทดสอบเล่นมาวันหนึ่งเต็มๆเนี่ยรู้สึกว่ามอสคราฟจะบางมากครับคือเข้าไปบวกใครก็เจ็บครับแล้วก็ระยะในการโจมตีของมอสคราฟมันสั้นนะครับสั้นกว่าฮีโร่สายยิงตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นคินไลลาหรือตัวอื่นที่เป็นนักยิงนะครับ ซึ่งทำให้มอสคราฟเนี่ย ถามว่าเล่นยากไหมเล่นยากมากครับเพราะว่าบางแล้วก็ระยะโจมตีใกล้คือเหมือนกับต้องเข้าไปบวกระยะประชิดครับก็คิดว่าถ้าออกจากของโจมตีอย่างเดียวเนี่ยไม่รอดแน่ครับก็ซึ่งก็ทดสอบมาทั้งคืนแล้วว่าออกของโจมตีออกของดูดเลือดก่อนออกนู่นออกนี่ เจ็บทุกอย่างครับ สรุปสุดท้ายมาก็มาเลือกอยู่ที่เกียร์นี้ครับเดี๋ยวจะให้ดูเกียร์ก่อนครับ ก็จะเป็นรองเท้านักรบนะครับน้ำแข็งครอบงำนะครับแล้วก็ วิญญาณสีโลหิตนะครับแล้วก็เคียวแห่งลาภนะครับใบมีดแห่งความสิ้นหวังนะครับแล้วอันสุดท้ายเป็นดาบชะล้างครับหรือใครจะเอาดูดเลือดขึ้นมาก่อนก็ได้ครับหรือถ้าช่วงต้นเกมอยากฟาร์มไวๆก็เอาตัวนี้ขึ้นมาก่อนก็ได้ครับวิญญาณสีโลหิตอันนี้แล้วแต่ชอบเลยครับแต่ส่วนตัวผมอะผมคิดว่าช่วงต้นเกมครับ damage ไม่ต้องแรงมากครับเพราะว่าเราเน้นยิง creep ครับถามว่าฆ่าได้ไหมฆ่าได้แน่นอนครับยิ่งมีน้ำแข็งครอบงำเราจะบวกได้ช่วงต้นเกมครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะออกของโจมตีแล้วถ้าเกิดเรามีน้ำแข็งครอบงำเนี่ยลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็ลดการเดินของฝั่งตรงข้ามเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แถม ลดการโจมตีของฝั่งตรงข้าม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจะทำให้ฝั่งตรงข้ามตีช้าเราก็มีโอกาสที่เขาจะบวก damage ถึงน้อยก็จริงครับแต่ว่าถ้ายืนบวกได้นานก็มีลุ้นมากกว่าครับ เดี๋ยวเข้าเกมเลยครับ เข้าแหลงเลยฮึกเหิม เดี๋ยวมาดูครับว่าจะย่อยยับแค่ไหนครับ โอ้ฝั่งตรงข้ามไทยล้วนเลยครับ น่าจะเป็นทีมด้วยครับ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับเพราะว่าการแรนดอมก็มีทั้งทีมทั้งไม่ทีมครับ เราบวกหมดอะ เพราะว่าเกมมันมีแพ้ชนะครับเข้าไปเจอบางทีเขาเล่นเป็นทีมก็จริงแต่อาจจะก็ จะบอกว่าไง บางทีมันก็ไม่ใช่ว่าจะโหดเสมอไปครับ บางทีมก็โหดมากครับบางทีมก็ไม่ได้โหดมากครับ ก็สุ่มไปครับเจอคนเก่งเราก็ได้ฝึกฝีมือขึ้นไปอีกครับ ถ้าเราไปเจอแต่คนไม่โหดเลยเราก็จะเล่นอยู่กับที่ครับ skill ปะทะใช้สั่นไหวนะครับ เซตเอ็ม เอ็ม เราก็ใช้ jungle นะครับถ้าคิดว่ามันบางใช้ตัวนี้ครับเลือดจะได้เยอะๆครับ โจมตีกายภาพไปเลยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมอสครับก็เป็นโจมตีกายภาพครับเพราะว่าโจมตีกายภาพเนี่ยเซต Emblem เนี่ยมันมีบวกเลือดด้วยนะครับเนี่ย บวกเลือดตั้งสองร้อยสี่สิบก็คิดว่าช่วยมอสครับได้นิดนึงครับ แต่ก็ลดวิ่งไป สองเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ผมว่าไม่เป็นไรหรอกฝั่งตรงข้ามมีเซเบอร์นะครับมียูโดรามีไลลามีชูมีเฟย่าครับสองตัวปัญหาเลยครับชูเฟย่าเซเบอร์นี่โอ้โห ผมว่าตัวปัญหาที่สุดน่าจะเป็นยูโดราครับ สรุปแล้วแม่งมีเป็นมีแต่ตัวปัญหาทั้งนั้นเลยครับ ฝั่งเรามีเซเบอร์นะครับมีมอสคาร์ฟนะครับมีคากุระอัลฟารูบี้ครับ
To Mobile Legends!
เลนไหนก็ได้ถ้าใจต้องการครับ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
ไปกับนี่ดี กว่าครับอัลฟาครับ ปกติจะเห็นพี่ขึ้นเลนบนใช่ไหม รอบนี้ขอลงล่างมั่งครับ ออกรองเท้าครับก๊อกแก๊กก๊อกก๋อยกันครับ วิ่งไปยืนคุยกับอัลฟาก่อนครับ เฮ้ยนายว่าไงอ่ะ ข้างหน้าน่าจะคลิปจะเกิดใช่ไหม ทำไมนายไม่ตอบเราเลยล่ะ นายหาตั๊กแตนอยู่หรือไง เกียนนะครับ ว่างจัดก็อย่างเงี้ยครับ หวดครับ เอาฟ้า skill มาครับ คือเขาได้ก็ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ไอ้นี่เท่าไหร่อยู่แล้วครับ วับ วับ ก็ปารัวๆครับ เราเจอกับไลลาเซเบอร์ครับเซเบอร์นี่แน่นอนครับควงดาวกระจายใส่เรารัวๆแน่ครับมาแล้วเห็นป่ะ เนี่ยถ้าเป็นมอสคราฟปกตินะครับความบางของมอสคราฟเนี่ยทำให้เจ็บแน่นอนครับเนี่ยปลาทะลุครับปลาดาวกระจายเจอปลาทะลุเข้าไปดิ ปลาครับ งัดเข้ามาครับไลลาครับ นิดเดียวครับไลลา ปลาไลลาก่อนครับ อือหือ กระโดดกลับ ปลาครับ โอ้โดนเซเบอร์ครับ นิดเดียวเองครับถ้าไม่โลภจะเอาไลลานี่ โอ้โดน skill ไลลามาอีก ต้องถอยแล้วครับ ไม่ไหวครับเดี๋ยวตายฟรีครับ ใกล้ได้รองเท้าแล้วเหมือนกันครับเอาฟ้ากลับแล้วครับ รองเท้าใช้ประมาณสองร้อยยี่สิบเท่ากันครับเอาฟ้ายังไม่กลับครับวิ่งขึ้นใหม่ๆครับ กระโดดแวบๆไปครับใช้มานาน้อยครับแต่ก็ระยะการกระโดดก็น้อยเหมือนกันครับ มาแล้วครับรองเท้าป้องกันนะครับ ปาเข้าไปครับ นี่ครับปาทะลุเข้าไปครับเซเบอร์เลเวลสี่แล้วอ่ะ นี่เราก็เลเวลสี่ชุดนี้ครับ นิดนึงครับขาดนิดนึง นี่ครับมาเอากับ creep ตัวนี้ก็ได้ครับ อัลฟาเรามาแล้วครับ เหมือนเดิมครับคู่เดิมครับ ไลลาเซเบอร์ครับ ปาไว้ครับหวดครับหวดครับหวดครับ อือหือ โดน ulti เต็มๆเลยครับโดนสอง ulti เลยครับทั้ง ulti ไลลาทั้ง ulti เซเบอร์เลยครับ ไม่น่าห้าวใช่ไหม ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ เซเบอร์ฝั่งเราเก็บชูฝั่งตรงข้ามมาได้ครับ กระโดดไป ปาใส่เฟย่าไปก่อนครับอยู่หลังป้อมครับหัวขาดแน่นอนสึบ <laughs> ปาไว้ครับ อื้อหือ โอ้โดนไลลาอันติแล้วครับ เจ็บทุกงานครับ
Our turret is under attack.
ปาครับเสียบคู่ไว้ครับ อื้อหือ
Your team destroyed a turret.
มา เสื้อเกราะมาอีกตัวครับป้องกันสี่สิบครับ ไลลากับเซเบอร์น่าจะกลับครับยังไม่กลับก็ปา ulti ไปก่อนเลยครับอ้าวสวยเลยครับ พี่ถึกนะน้อง ปาเลยครับหวดครับมีอัลฟามาช่วยครับอัลฟาต้องแทงแล้วครับ ไม่แทงเรามีดิ้นแน่นอนครับ โอไลลามาอีกครับถอยก่อนเลย มาแป๊บๆแล้วก็ต้องกลับนะน่าสงสารเขานะ เนี่ยครับถ้าเกิดเราไม่ออกเกาะช่วงแรกอ่ะโดนเซเบอร์ ulti นี่หัวทิ่มแน่นอนครับ เมื่อกี้เราไม่ได้ฆ่านะครับเซเบอร์ได้ไปครับ อัลฟาได้ไปสิ อัลฟา ulti ฆ่าไปครับ ปาเอา creep ก่อน หาเงินด้วยครับคิดว่าหาเงินไปในตัวครับ ปาใส่ไปครับ รูบี้ครับ เนี่ยไม่งั้นแค่ฟาร์ม creep ตัวนี้ ครับก็เจ็บแล้วครับ
Our turret is under attack.
วิ่งไล่ไลลาเลยครับ เซเบอร์ ulti มาครับเราไม่เป็นไรครับยืนยิงสวนเลยครับ เราถึกครับ
Double kill.
นี่ครับความถึกครับอัลฟาได้ไปอีกแล้วครับเราไม่ได้คิวเลยครับ เห็นปะความถึกทำให้เรารอดตายมาหลายรอบแล้วครับ นี่ครับถ่ายป้อมครับรัวๆครับ
You destroyed a turret.
ยิง เราใกล้ได้น้ำแข็งครอบงำแล้วครับชุดนี้น่าจะได้แล้วล่ะ ถอยก่อนครับไลลามาแล้วครับเดี๋ยวโดนเซเบอร์ตามมาด้วยครับ แล้วก็เลือดเหลือน้อยเหลือเกินครับ
Killing spree.
เซเบอร์เราจับเซเบอร์ฝั่งฝั่งตรงข้ามไม่ได้ครับเรียบร้อยครับเราก็มาถ่ายป้อมครับ กระโดดเลยครับ พี่ไลลานี่มาถึงไม่พูดไม่จาเลยครับ ulti มาแต่ไกลเลยครับ ชึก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 กับคิดก่อน เราจะน้ำแข็งครอบงำครับ เนี่ยครับเราได้แล้วครับน้ำแข็งครอบงำ มา พี่ถึกแล้วมา
Our turret has been destroyed.
ปาไว้ครับ โอ้โห เอาฟ้ามาที่หลังเราอีก
Mega kill!
ทะลุครับปาอัดเฟย่าไว้ครับเฟย่าครับ ไม่ถึงอ่ะ
Shut down!
เซเบอร์มาอีกครับโอ้ยโดน
Slain.
<laughs> โดนยูโดราเต็มกระบาลอ่ะ
Double kill!
เห็นแล้วครับเลาะมาข้างป่าที่เจ็บแน่นอนครับ เต็มเต็มเลยครับไม่รู้จะไปไหนเลยครับ ออกคีย์ไว้อันนึงก่อนครับเราออกไอเทมชิ้นต่อไปเป็นวิญญาณสีโลหิตนะครับเราจะได้ปลาไวแล้วก็ปลาแรงครับ แล้วก็มีติดคีย์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไปวิ่งขึ้นใหม่ๆครับ โดนไปสองแล้วครับ แต่ได้ assist มาหกนะครับเนี่ยปาไปก็ได้เงินนะครับ แต่ว่าไม่ได้เวลมั้งไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าครับเพราะว่าระยะการโจมตี ความห่างของตัวละครกับคีปครับ ปาเข้าไป
Our turret has been destroyed.
ตรงกลางนัวกันอีกแล้วครับเซเบอร์ครับ เซเบอร์เล่นตัวอะไรเราก็ไม่รู้ครับข้างบนมีเฟย่ากับอัลฟาครับ โหอยากไปด้วย ใจมันอยากไปแล้วกระโดดไปแล้วไม่ได้ครับมีไลลามาอีกครับ ปานี่ไปก่อนครับอย่ามายุ่งครับ ปาถอยไปก่อนครับ ว่ายูโดลานี่ทำเจ็บแน่นอนครับชูครับ กระโดดไลลาครับไลลาครับเล่นไลลาก่อนครับแทงเข้าไปครับชูออกไปครับ ชูอย่าเข้ามาครับเจ็บครับกลัวชูมากที่สุดครับเดี๋ยวมันเตะเราออกไปไม่ใช่อะไร นี่ครับปาเข้าไปครับ เซเบอร์ครับ โอ้โห ถอยถอยถอยแล้วถึกอยู่ครับ โอ้ตีนเต็มเลยอ่ะ อ้าวเสร็จเลยครับอย่างนี้ชูโอ้ชูกระโดด skill สองครับรอดครับเฟย่าเล่นเราอีกแล้วครับ นี่ครับกลัวตัวนี้มากที่สุดครับ ปาเฟย่าติดกับกำแพงไว้ กระโดดหนีไปอีกแล้ว เนี่ยความถึกครับทำให้เรายืนหยัดอยู่ได้ครับ อัลฟาไปบวกครับโดนชูไล่ตูดไปครับต้องไปช่วยอัลฟาครับ อัลฟาโดนหลายตีนเลยครับ ปาเฟย่าไว้ก่อนครับ ulti เข้าไปครับเฟย่าครับ โอ้โหเต็มว่ะ ถอยครับถอยครับไม่ไหวครับ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว กลับก่อนครับเจ็บครับเจ็บ เราก็ได้วิญญาณสีโลหิตแล้วครับ อีกประมาณหกร้อย ใกล้ตรงไหนวะ <laughs> ก็เลนกลางก็ยังนัวกันอยู่เหมือนเดิมครับ คือเราก็จะเอาป้อมกลางครับฝั่งตรงข้ามเขาก็กันเลยแหละ อ้าวสวยเลยครับถ้าอย่างนี้ ปาเข้าไปครับ อัดกับกำแพงไว้ไม่ติดอีกถอยครับถอยครับ ลูบี้ครับเจ็บครับ ไม่ได้ครับเดี๋ยวโดน ยูโดราผ่าหัวแตกอีกครับกลัวยูโดราครับ บอกเลยว่ากลัวจริงครับ ชูมาครับปาอัดไว้ครับ อัลฟาเรามาครับแทงว่าวครับ คีปไปไหนแล้วต้องฆ่าคีปตัวนี้ก่อน เอาเดินหลุดระยะ จะปาเขาครับเขาฆ่าเต่าแล้วครับ
The enemy has slain the turtle.
อีกนิดนึงครับเอาฟ้าช่วยตีหน่อยเร็ว เออ คากุระฆ่าครับ ปาใส่ไปครับ ชูติดเมื่อกี้ครับ ปาหลังชู อ้าวชูวาร์ปครับ ไปไหนวะ มันเห็นตัวอยู่แถวนี้แต่มันไม่ขึ้นครับ ไปไป
Team destroyed a turret.
ขึ้นไปดันเลนบนก่อนแล้วกัน ตรงกลางเพื่อนดันไปแล้วครับฝั่งตรงข้ามตายหนึ่งเองครับถ้าไม่กลับเดี๋ยวมีบวกแน่นอนครับ
Enemy killing spree.
นั่นไงครับ ชูน่ากลัวมากครับ ไอเทมชิ้นต่อไปของเราเป็นดูดเลือดนะครับ ปาครับปาเข้าไปครับ ชูวิ่งมาหาเราแล้วครับปาหอกไปก่อนครับนี่ครับถางเลยครับ หอกเราถางไว้เยอะเลย regen เลือดก่อนครับชูวิ่งไล่เราแล้วครับ ขนาดเอา stun ออกนะครับชูก็ยังน่ากลัวเหมือนเดิมเลย ไถไปเรื่อยๆครับตรงกลางเราออครับสามตัวสี่ตัวครับ ไหวหรือเปล่า โอ้โหถอยเลยครับ เจ็บแน่นอนครับ ดีนะกระโดดมาไกลแล้วอ่ะ เจ็บครับเจ็บครับต้องถอยครับ โดน skill ของยูโดลานี่แทบดิ้นครับ
Enemy mega kill!
ชูค่าเพลินเลยครับชูค่าอัลฟาเราไปอีกแล้วครับ เซเบอร์ครับกดคากุระครับโอ้ลูบี้ครับ ต้องแอบแล้วแหละ ต้องแอบแล้วสาวตรงนี้แล้วแหละ เพราะยังไงอย่างน้อยๆได้ป้อมมาครับเซเบอร์กันป้อมอยู่ครับ ไถครับ
Destroy Our turret has been destroyed.
ได้ดูดเลือดมาครับเขาต้องมากันเราตัวหนึ่งแน่นอนครับ ชูครับ ปาเข้าไปครับ ปาเข้าไปครับ ปาครับ
Turret has been destroyed.
ยืนหวนเลยครับชูนี่ ปาเข้าไปครับปาเข้าไปครับ ปาครับมาครับ สาวเลยครับกระโดดหลบครับปาครับ
Killing spree!
สายนี้ปาแน่นอนครับ ปาให้กระเด็นไปก่อนครับ โยครับโยครับโยเข้าป่าครับ ปาให้ติดป่าไปก่อนแล้วปาดิ
Enemy killing spree! Turtle resurrecting soon.
โอ้โห ไม่ไหวครับ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เจอกับเฟย่านี่เหนื่อยครับ คือมันโยกไม่ออกด้วยครับเจอกับเฟย่า แต่ก็อย่างที่บอกครับ มันทำให้เราเห็นว่ามันถึกขึ้นนะครับแล้วก็ สามารถยืนได้มากขึ้นนะครับ
Initiate retreat!
แต่ตอนนี้ damage เรายังน้อยอยู่แค่นั้นเอง ก็อย่างที่บอกครับทีนี้ก็ไป mix เอาเองครับว่าจะใส่อะไรเพิ่มเติมต่อจากนี้ไปนะครับ ขึ้นอยู่กับความถนัดเลยครับ
The enemy has slain the turtle.
ข้างบนนัวกันอีกแล้วครับ
Initiate retreat.
ลูบี้นัวครับอัลฟาฆ่ามาได้ครับสองสามครับฝั่งตรงข้ามตายสามครับ
Kill.
เสร็จโจรครับ บ้านพังแน่นอนครับถ้าไม่มีใครกลับมาครับ กำลังนัวกันอยู่เพลินๆครับไม่มีใครกลับมาแน่นอนครับ
Destroyed a turret.
บ้านแตกครับ กลับมาแล้วครับถอยครับ ไปแล้วครับ บายเลยครับ เราสาวไวอยู่แล้วครับ
Request backup.
นี่ครับได้รูนมาด้วยครับสวยครับ
Initiate retreat.
ปาหอกใส่เข้าไปครับ
Request backup.
ไลลายูโดลาวิ่งมาหาเราเลยครับเพราะว่าเราปาหอกไปเมื่อกี้ครับกระโดดก่อนครับไม่ได้ครับอยู่ใกล้ยูโดลาเจ็บครับ อัลฟาเรามาครับปาครับสับเลยครับถ้างี้ได้โอกาสเราสับแล้วครับ
Enemy impossible.
ป่าเฟย่าไปก่อนครับรวบรูบี้รวบไว้ให้ครับอันติเข้าไปครับ โอ้โห
Enemy double kill.
กระโดดถอยหลังมานั้นไปข้างหน้า
Initiate retreat.
<laughs> มีคากุระเราคอยกันอยู่ครับเซเบอร์มา ulti ไลลาครับแล้วก็เซเบอร์โดนไปแล้วครับ
Killing spree.
เจ็บครับเซเบอร์เข้าไปกลางวงตีนครับโดนไปสามครับ เซเบอร์ได้ฆ่าไลลาครับฝั่งตรงข้ามเหลือชูกับอ่าเฟย่านะครับ เราก็ใกล้ได้เทพอีกชิ้นหนึ่งแล้วครับ อีกห้าร้อยครับเราจะได้ใบมีดแห่งความสิ้นหวังครับป้อมครับป้อมเขาโดนคีปตีครับ คีปตีป้อมครับอ้าวเซเบอร์เซเบอร์ไม่เล่นด้วยครับไม่มีคนกลับมานี่จบนะครับเกม ยูโดลามาแล้วครับ อีกประมาณสี่ร้อยครับ โดดชึบชึบ ปาครับเนี่ยครับการถ่ายคลิปของเราครับ ผมว่าตีนมาหาเราแน่นอนครับมาแล้วครับใบมีดแห่งความสิ้นหวังครับ แทงไปตรงกลางก่อนครับ คนเยอะครับเสียบโดนแน่นอนอยู่แล้วแหละ
Turtle resurrecting soon.
ก็ตรงกลางเขาก็นัวกันอีกแล้วครับ
Retreat. Enemy monster kill.
โดนเฟย่าสอยไปอีกแล้วครับ เนี่ยคือเขาปล่อยให้เราสอยสบายเลยครับข้างล่างนี่เขานัวกันอยู่ครับเราก็วิ่งไถป้อมเขาอย่างเดียวเลยครับ ทำเป็น mission ไปเลยครับดูดิ
You destroyed a
ไถครับ creep เราฆ่าไวอยู่แล้วครับ หมดครับ วิ่งกลับมาครับเราไถแล้วครับ ดูการหวดเด
Your team destroyed a turret.
ปาเข้าไปครับ ถอยครับปาปาปา ulti เข้าไปครับ
Destroyed a turret.
ไม่เข้าครับบอกได้เลยครับไม่เข้าครับโยครับ หนึ่งหนึ่งได้อยู่ครับชู ปาครับปาเข้าไปครับปาเข้าไปครับ ปาเข้าไปครับติดกำแพงไหมครับชู อัดครับ ถอยก่อนครับ ปาติดกำแพงเข้าไปครับเอาฟ้ามาช่วยครับ
You have slain an enemy.
แค่ถึกพอที่จะบวกกับชูได้ผมก็ว่าน่าจะ work ขึ้นเยอะครับ จากที่เป็นอยู่ต้องบอกว่าจากที่เป็นอยู่ครับ เพราะว่าทดสอบเล่นมาหลายเกมแล้วมันมันมันไม่ไหวจริงครับความบางของมันอะ หรือถ้าเราข้างๆหน่อยก็ออกเป็นเจาะเกาะไปครับ
Killing spree.
สอยป้อมก่อนครับสอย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 ครับทำหน้าที่ของเราครับสอยครับ ปาเข้าไปครับ น่าจะแตกแล้วครับชูมาอีกแล้วครับ ปาติดกำแพงไหมครับชู
Victory!
Victory นะครับ ก็ต้องบอกว่าต้องยกยกให้อัลฟาเลยครับเพราะว่าเกมนี้อัลฟาปะทะได้ครับเรามีโอกาสได้ขึ้นไปหลอยป้อมได้เยอะครับ นี่ครับอัลฟาได้ เอ็ม วี พี ไปครับ ก็ครับนี่ก็เป็นแค่เกียร์แนะนำนะครับก็ test มาเพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยมันบวกได้ครับอย่างที่เห็นนะครับยืนบวกกับชูหนึ่งหนึ่งได้นะครับ ถามว่าตายไหมผมว่าหลายๆคน step อาจจะดีกว่าผมครับซึ่งก็อย่างที่บอกครับเนี่ยเพิ่งเล่นมาวันหนึ่งก็พยายามฝึกอยู่ครับพยายาม test อยู่ครับเพราะมันต้องมีจังหวะโยกแล้วก็ปาให้เขาติดกำแพงครับ มันต้องเขาเรียกอะไร มันต้องหาจุดของมันดีๆครับ ซึ่งมันชูอ่ะมันเป็นตัวที่โยกครับ ถ้าเกิดเป็นสู้กับตัวอื่น ผมว่าตัวอื่นร่วงไปแล้วแหละ แต่ชูอ่ะมันมีอ่า skill สองที่มันสามารถหลบ skill เราได้ด้วยครับ มันก็เลย ยากที่จะเอาเขาลงนิดนึงครับ ก็โอเคครับ จบคลิปนี้แค่นี้แล้วกัน ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ